และ แน่นอนนะครับนะครับ
Happy New Year เอาเลยเหรอ
เอาเลยยัง
เอาเลยเหรออาจารย์ เพลงอะไรอ่ะ
ก็กูบอกแล้วเพลงเขาไม่ดังเอาเพลงกราบเท้าย่าโมดีกว่า
เชฟบ้านเลยเหรอ เชฟบ้านเลย
เอาหลวงจีนมาด้วยหลวงจีนหลวงจีน
คุณแม่หลวงจีนมาด้วยเจ้าว่าประจำทีมเรา
พอดีพี่แอฟเขาไปเอาของขวัญให้กับทีมงานโพลีพลัสอยู่นะครับ
มา คุณแจ๊ค
ก็เลย
มา
ไม่สะดวกอะไรนะ
ไม่เสียเวลานะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะแล้วร้องเพลงเลยดีกว่านะคะ
dancer โอ้ยเสียงดังมาก เสียดายนะวันนี้ พี่แอฟ ไม่ว่างช่วงเวลานี้นะครับผม เสียงดังมาก ยังไงผมฝากไปดูด้วยนะครับหารักในใจเธอ EP 3 นะครับ Please look forward
ผู้ชาย
please watch By Yourself EP 3 GMM 25 นะ
ชอบหญิง ไม่เอาคนใจบอกหน่อยเถิดนะ
เสียงดังเสียงดังมาก
มา
3 ปี 3นะคะ เอาว่าหลังจากโควิดเนี่ย พวกเราก็ไม่ได้มาพบกันแบบนี้เลย แต่เรา
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า
และแน่นอนนะครับ เมื่อเขามานะครับผมกราบเท้าย่าโม
ไม่ใช่สุนารี
อ๋อไม่ใช่ของเขา
สวัสดีจ้ะโอ้ยไม่ใช่สุนารี
เพลงอะไรครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยยัง
โอ้ ส้มตำปะ สีว่าขายเขียวว่าก เหมือนโกติเลยอ่ะอีแพนเค้ก
กูแต่งเป็นลำไยมาโกตีอะไรอีกนี่
มาแพนเค้ก
ลำไยไหทอง
มา
เชิญ
ไม่เสียเวลานะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะแล้วร้องเพลงเลยดีกว่านะคะ บอกหน่อยเถิดนะ มาเชฟปัง เอว26อก35หน้าผากนอกนวล บวกลบหารคุณคงรู้ดี ไป รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ
กดไลค์เจริญพรญาติโยมออฟฟิศถูกใจวัดก็มี Wi-Fi วัดลงมี 4G ในยุคนี้โซเชียลมาแรงอยากจะมาออกแถลงขอความเห็นใจ ชายหญิงชายอยากบอกว่าขอมา
ทำท่าจะฉีดตรงนั้นนะแล้วทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าแล้วจะจิ้มตรงนั้น ทำท่าแล้วจะจิ้มตรงเนี้ยว้ายมันก็ตกใจสิ
เริ่มค่ะเอาแล้วค่ะน้องกุ๊กค่ะน้องกุ๊ก
จบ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  หนูจบ เรื่องหลุด
สีเหลืองค่ะ
ถือว่า ไม่เอามาอีกลูก
เอาสีเหลืองมาหน่อยค่ะ
เอา
เย้
แม่ขออะไรเลยนะ น้ำเปล่า ได้อะไรคะ แม่กันแม่กันแม่